พาชมความสวยงาม ของไอ้หิมะบนหลังคา โดนความอุ่นก็ละลายแล้วก็ลงมา โดนความเย็นแล้วก็ลงมาแล้วไม่ถึงพื้นเลยจ้ะพี่น้อง เพราะหนาวหนาวเย็นเย็นๆ อุณหภูมิติดลบ 3-4 องศาก็เริ่มเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย อันนี้มาถ่ายบ้านหมู่บ้านไอ้แคท เพราะว่าบ้านแม่เอมม่ามันหยดแต่มันไม่ยาวขนาดนี้ บ่ค่อยงามแหม ไม่ตัดอีกแล้วเด้อ ไม่ตัดอีกแล้วเด้อคลิปเนี้ย แล้วก็ไม่ต่อ ลงอย่างเดียว สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกเด้อ ที่แรกคลิปนี้เอาเก้าอี้มานั่งพร้อมได้พี่น้อง <laughs> เอาเก้าอี้ว่าจะมานั่งทำตรงนี้แหละให้มันงามๆเลยแหม บัดที่นี่รถ เก้าอี้มันต่ำโพดก็เลยสิยืนคุยนี่แหละ ยืนคุยแป๊บนึงแล้วก็จะไปร้านค้าต่อ แต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะ 2-3 มื้อจังลงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วมันเต็มก็คือจะลงแล้วเราก็จะแจ้งวันว่าจะให้คลิปเฮาน่ะโหลดลง YouTube หรือว่าเป็นที่สาธารณะมื้อใดจังซี้แหมพี่น้อง ขอโทษขออภัยเพราะว่ากินกาแฟมา จ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหยังกะโอนอัวอยู่กับนอร์เวย์จ้ะ เดี๋ยวนี้พี่น้อง โอนอัวแต่กับนอร์เวย์เพราะอะไร ถามว่าคิดคอนเทนต์ออกไหม มันก็คิด แต่บางทีมันก็ไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไร แต่ว่าที่ว่าคิดคอนเทนต์มื้อนี้ เพราะว่าอยากมาถ่ายตรงนี้ เพราะไม่ใช่อะไร แฟนไอ้แคทจะกลับมาวันนี้ แล้วเขาก็จะเอาออกหมดนี่พี่น้องเนี่ย ตรงนั้นตรงนี้เขาจะเอาออกหมดเลย เพราะว่าก็เป็นอันตราย บางเทื่อลูกมาเล่นข้างนอก เผื่อมันร่วงลงมาสักคอสักหัวก็ว่ากันไปแม่นบ่ ลาวสิกลับมามื้อนี้ มื้อแลงนี่แม่เอมม่าก็เลยฟ้าวมาถ่ายทำไว้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดถ่ายทำพุ่น มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องเด็กน้อยนะพี่น้อง เด็กน้อยก็คือ หมายถึงว่าลูกติด ลูกติดจากเมืองไทยนี่แหละพี่น้อง ว่ามันมีบ่ มีบ่แบบเคส อันนี้คือบอกไว้เผื่อมีคนอยากรู้นะจ๊ะเนาะ มันมีเคสประมาณว่า คือลูกติดมาจากเมืองไทย หรือว่าจากประเทศอื่นนั่นแหละ ที่แม่เอมม่าเคยเว้ามาว่า เขามีปัญหาไหม ปัญหาก็คือปัญหาอะไร ปัญหาก็คือบางคนมาแล้ว กลับไปอยู่เมืองไทยน่ะ มีบ่พี่น้อง หมายถึงว่ากลับมาแล้ว แล้วก็มาอยู่แล้วอาจจะอยู่ปี 2 ปี 4-5 ปีก็ว่ากันไป บางคนก็เกือบ 10 ปี เป็น 10 ปีก็มีได้จ้ะพี่น้อง ถามว่าถ้าเขามาอยู่แล้ว ถึงเขาจะมาอยู่ตอนอายุ 10 ปี ถึงเขาจะย้ายมา 12 ปี 15 ปีก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ ก็คือคละเคล้าอายุกันไปนั่นแหละ แล้วมันมีบ่ มีประมาณแบบว่า จะบอกว่าเหตุการณ์ก็ไม่ใช่ จะประมาณแบบว่าพอเขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าใช่ พออยู่ต่อไปแล้วไม่ใช่จั่งซี้พี่น้อง เขามีบ่ที่แบบว่าอาจจะกลับไปอยู่เมืองไทย กลับ ก็คือกลับย้ายไปอยู่ถาวร หรือไปแล้วก็กลับมาใหม่ มีเลยจ้ะพี่น้องเด้อ มี เพราะว่าจากที่แม่เอมม่าเห็นแล้วก็รู้มาเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง รู้ต่อจากเพื่อนของเพื่อน แล้วเราเห็นในเน็ตในอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีหลายกรณีจ้ะพี่น้อง ก็คือยก สิว่ายกเว้นบ่ มายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอัน เคสที่เคยเห็นมาก็จะมีบางเด็กบางคนที่มาอยู่ พอมาอยู่คือเหมือนที่แม่เอมม่าบอก บางคนก็ย้ายมา 10 ปี 10 กว่าปีก็ว่ากันไปเนาะ คืออันนี้พูดประมาณนี่แหละ 10 ปี 10 กว่าปีนี่แหละพี่น้อง อายุนะ คือย้ายมาอยู่แล้วบางคนอาจจะอยู่ได้ 4 ปี 5 ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรพี่น้อง สังคมที่ต่างประเทศที่นอร์เวย์ง่ายๆซะ มันจะไม่เหมือนบ้านเรา มันจะอยู่ใครอยู่มันนะพี่น้องนะ มันจะอยู่บ้านไผบ้านมัน จะไปเจอกันเฉพาะเวลาวันปีใหม่ วันเกิด หรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือนานๆเขาก็จะไปเยี่ยมกัน ไปเล่นนำกันซื่อๆนะ ก็คือส่วนหน่อยนะพี่น้อง ที่แม่เอมม่าถ่ายเฮ็ดคลิปลงไปแต่เทื่อก็หมายถึงว่าอันนี้กรณีคนไทยเนาะ คือไปมาหาสู่กันบ่อย แล้วก็จะกินข้าวกินหยังนำกันดุนะแม่ แต่ว่าจริงๆ ในความเป็นจริงแล้วถึงเราจะกินบ่อย แต่ว่าด้วยสังคมหรือว่าอากาศบ้านเขามันบ่คือเฮา ก็คือบ้านเขาจะปิดตลอดนะพี่น้อง เวลาจะไปเล่นนำกันเขาก็ต้องแบบโทรหากัน อุ้ย พี่น้อง ตาไปเอาแว่นก่อนแป๊บนึง อันแดดมันทางโน้นนะพี่น้อง มันแยงใส่ตาหน้อยหนึ่ง อันบัดทีนี้เนาะ มันก็จะมีแล้วแดดกับแสงขาวเนาะ มันเข้ากันนะแม่ เข้ากันเข้าตาเราเลย บัดทีนี้ก็จะมีที่บอกว่า บางคนมาอยู่น่ะ ก็คืออาจจะแบบว่า คือมันไม่เหมือนบ้านเราเลย ก็คืออยู่ใครเหมือนมันเนี่ย ที่เจ้าเห็นบ่ เวลาแม่เอมม่าทำคลิปแต่ละคลิป จะไม่ค่อยเห็นผู้คนพี่น้อง มันเป็นเงาๆ มันเป็นแบบจั่งใดล่ะ แล้วอยู่บ้านเรา โอ้ย มันม่วนเลยพี่น้อง บ้านเฮามันม่วน มันพลุกพล่านแบบ มันอธิบายไม่ถูก คือตรงกันข้ามแหละแม่ แล้วเด็กบางทีมาแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ เขาเรียนแล้ว ถึงเขาได้มาอยู่ต่างประเทศ 4 ปี 5 ปี อะไรปี กี่ปีก็ว่ากันไป แต่ในความคิดถึงยังไง มันคือแม่เอมม่าเราก็ยังคิดถึงเมืองไทยอยู่ แล้วเขาก็ยังไม่มีลูก ยังไม่มีแฟนจั่งซี้พี่น้อง เขาว่า เขาก็อาจจะขอแม่เขา หรืออาจจะแบบว่าตกลงกับแม่เขาว่า ขอไปอยู่เมืองไทยสักพักหนึ่ง อันนี้ในกรณีที่เด็กบางคนขอไปอยู่เมืองไทยสักพักหนึ่ง หรือในกรณีบางคนขอไปอยู่เลย ไปอยู่เมืองไทยถาวรไม่กลับมาอีกเลยก็มีจ้ะพี่น้อง แต่จะมาเว้าเรื่อง มาเว้าคนละทุกกรณี <laughs> อีกกรณีหนึ่งก็คือแม่มาว่าที่กลับไปอยู่เมืองไทย หมายถึงว่าอาจจะเรียนจบภาษานอร์เวย์ พูดภาษานอร์เวย์ พูดภาษาอังกฤษ เพราะว่านอร์เวย์มันก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษบ่ แต่ก็กลับไปอยู่เมืองไทย คือไม่ชอบแล้ว แบบแม่ไม่ชอบแล้วเมืองนอร์เวย์ ขอไปอยู่เมืองไทยได้ไหม พอไปอยู่เมืองไทยสักพัก ไปอยู่เมืองไทยก็ คิดถึงเมืองไทยพอไปอยู่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเรากลับมาเมืองไทยกลับมาแล้วทำไมไม่มีอะไรทำก็งั้นๆแหละอะไรก็เบื่อเมืองไทยอีกก็กลับมานอร์เวย์ก็กลับมาอยู่ถาวรอันนี้ก็มีจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องดูก่อนว่าวีซ่าเราแบบไหนอะไรเราได้วีของนอร์เวย์หรือยังไม่ใช่ว่าอยากกลับย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วจะกลับมาอีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องดูวีซ่าถ้าเกิดว่าวีซ่ามันโอเควีซ่ามันพร้อมหรืออะไรเงี้ยเรามีตามกฎหมายของนอร์เวย์ที่เขาตั้งไว้นะจ๊ะพี่น้องสถานทูตน่ะ นั่นแหละอันนั้นเราก็กลับมาได้อย่างนี้ก็มีด้วยจ้ะพี่น้องคือกลับไปอยู่แล้วแบบเรียนจบแล้วนอร์เวย์คือกลับไปเมืองไทยอาจจะอยากไปทำงานแล้วก็ตัวเองก็เขียนภาษาไทยอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยแต่พอกลับไปแล้วมันอาจจะแบบชินทางนี้อาจจะอยู่ทางนี้นานแล้วชินแต่ก็คืออยากกลับไปพอกลับไปแล้วอาจจะไม่ใช่ก็กลับมาอยู่นอร์เวย์ต่อก็มีเลยพี่น้องทั้งๆที่เขาอยู่นอร์เวย์มา 6-7 ปีหรือเป็น10 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีอันนี้พูดโดยในกรณีที่เขายังไม่ได้มีแฟนนะจ๊ะพี่น้องนะยังไม่มีแฟนฝรั่งหรือ ยังไม่มีแฟนคนไทยแต่กลับไปอีกแล้วกลับมาแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะมีประมาณแบบว่า คือมาอยู่แล้วมันไม่ใช่ก็คือมาเพราะแบบพ่อให้มาแม่ให้มาหรือมาเพราะคิดว่าความเป็นอยู่การใช้ชีวิตอะไรทุกอย่างมันดีกว่าเมืองไทยลองมาใช้ดูอะไรเงี้ยพี่น้องคือเด็กบางคนอยากจะมาญาติอยากให้มาว่ายังไงมันก็ดีกว่าเมืองไทยนะบางทีถ้ามีแฟนฝรั่งแฟนไม่รวยแต่ยังไงอนาคตสวัสดิการหรือว่าบ้านเมืองเขาประเทศเขาช่วยดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็จะมาเทียบบ้านเรากับนอร์เวย์หรือไม่ได้เนาะพี่น้องนะเพราะว่าบ้านเรามันเดี๋ยวนี้มัน50-60 กว่าคนใช่ไหมแต่ชาวนอร์เวย์มีแค่ 5-6 ล้านกว่าคนประชากรของเขาน่ะคือบ้านเรากำลังพัฒนามันก็จริงเพราะว่ามันประชากรหลายพี่น้องจะให้เพิ่นมาซอยรัฐบาลมาซอยตลอดกับบ่แม่นเนาะนั่นแหละก็คือจะมาพูดเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆไม่ได้ว่าเมืองไทยไม่ดีเลยจะคือข้อดีก็มีนอร์เวย์ก็มีข้อดีข้อเสียแต่ละประเทศแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าในกรณีเด็กแบบนี้แหละที่แม่ว่าคือแม่พ่อแม่อยากให้มาญาติอยากให้มาพอมาแล้วขนาดมาอยู่ 4-5 ปีบางคนมาอยู่ 6-7 ปีแล้วไม่ชอบพี่น้องคือแบบยังไงก็ไม่ชอบแฟนฝรั่งก็ไม่เอาไม่ชอบคือไปโรงเรียนก็ไปแต่ก็คือไปอย่างนั้นแหละไปตามกฎที่นอร์เวย์เขาให้ไปจะเรื่องวีซ่าหรือเป็นข้อกฎบังคับของเด็กที่ย้ายตามพ่อแม่มาว่าต้องไปเรียนเหมือนคนนอร์ทนะอะไรเงี้ยก็คือไปแต่อยู่แล้ว 5-6 ปีหรือกี่ปีไม่ชอบพี่น้องก็กลับไปดำเนินชีวิตที่เมืองไทยก็มีแล้วก็บางคนก็ไปแต่งงานมีลูกมีเต้าอันนี้ก็อาจจะเป็นบุพเพอาละวาดของเขาว่าไม่ชอบคนน้อยแล้วกลับไปไปชอบคนไทยอันนี้ก็มีได้จ้ะเด้ออุตส่าห์ว่าจะให้ดูของแข็งเนี่ยดูของแข็งยังไปยืนบังมันอยู่ แล้วบัดนี้อย่างกรณีบางคนก็มาตามติดตามแม่มานี่แหละพี่น้องติดตามแม่พอมาติดตามแม่มาแล้วรู้ว่า นอร์เวย์มันเป็นอย่างนี้เนาะก็น่าอยู่นะบ้านเขาบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านแบบว่ามันร้อนหน้าร้อนแต่ว่าไม่ได้ร้อนแบบเฉอะแฉะแบบเหนียวตัวแบบอย่างบ้านเฮาแบบว่าทำให้อารมณ์หงุดหงิดไหมพี่น้องมันบ่แม่นคือร้อนแต่มันร้อนแบบเย็นๆอธิบายไม่ถูกคือแล้วก็บ้านเมืองเขาสะอาดมีกฎระเบียบเยอะกฎระเบียบนี่คือบางอย่างก็ไม่ได้เคร่งก็ไม่ได้ทำให้เราซีเรียสคืออยู่แล้วมันโอเคนะพี่น้องอยู่แล้วสบายใจเขาก็อยู่ต่อแต่ก็คืออยู่ต่อแต่ในกรณีนี้คือมาโตเนาะมาอาจจะมาตั้งแต่ 14-15 ปีแม่มาว่ากรณีเนี้ยคือมาอยู่แล้วอาจจะ 7-8 ปี 6 ปี อยู่แล้วรู้สึกเบื่อพี่น้องก็มีได้เบื่อ บางคนเบื่อแล้วแม่ได้ทำงานนอร์เวย์ก็ได้ทำบางคนก็ได้แฟนฝรั่ง แฟนนอร์เวย์นี่ก็มีแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าอิ่มแล้ว จุดอิ่มแล้วแบบเบื่อแล้วอยากกลับไปอยู่เมืองไทยอีกก็จะลองกลับไปอยู่เมืองไทย พอกลับไปอยู่เมืองไทยกะว่ากลับไปอยู่เมืองไทยนะแม่ไปเอาแบบบรรยากาศไปเอารสชาติของเมืองไทยอย่างประมาณนั้นพี่น้องสักปี2ปี พอไปแล้วไปเจอผู้บ่าวไทย ผู้ชายไทยเขาก็เจอกันรักแท้กัน ก็แต่งงานกับคนนอร์เวย์แต่งงานกับผู้ชายไทยก็มีพี่น้องคือ คิดว่าจะกลับมานอร์เวย์อีกแต่ขอไปพักไปใช้ชีวิตเมืองไทยสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วกลับมาแล้วค่อยมาหางานทำเพราะเราก็ได้ภาษานอร์เวย์แล้วแฟนฝรั่งเราก็เคยมาแล้ว แต่ไม่มีลูกด้วยกันก็จะกลับไปเมืองไทยสักปี2ปีว่า แต่ไปบางคนอาจจะไม่ถึงปีบางคนก็ปีกว่าพี่น้อง ก็จะไปเจอหนุ่มไทยค่ะเข้าใจคือมันคลิกกันที่แม่เอมมาบอกมันคลิกมันอะไรกัน ในกรณีเขาจะแต่งงานแต่งงานจนมีลูกมีเต้าพี่น้อง แล้วก็กลับไม่กลับมานอร์เวย์อีกเลยทั้งที่ที่จริงว่าจะกลับมาแต่ก็ไม่กลับมานั่นแหละพี่น้อง มันก็มีได้จ้ะมันมีหลายกรณีลูกติดนะประมาณแบบว่า บางคนก็มาอยู่เลยได้ บางคนก็มาอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้ก็กลับไปแล้วก็กลับมา บางคนก็กลับไปจะเหมือนที่แม่เอมมาบอกจะไปพักผ่อนสมองแล้วไม่ใช่ไปแล้วไปเจอของดีคนไทยอะไรเงี้ยพี่น้องกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบจะแข็งแรงกว่ากันอะไรเงี้ยเนาะกินฝรั่งมันอาจจะไม่ค่อยกินขนมปังอาจจะแข็งแรงไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะมิกมันจะนุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะแล้วแต่ใครจะคิดไม่เป็นไร <laughs> นั่นล่ะก็เลยมาว่ามันฟังจ้ะว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีอัน แบบเกี่ยวกับลูกติดลูกอย่างแน่จังสินะ แต่ว่าที่เว้ามานี่ วันนี้ที่พูดขึ้นมาก็คือส่วนมากจะมาแบบประมาณว่ากำลังวัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้ามาตอนเป็นเด็กก็คงไม่มีหรอกที่จะกลับไปแต่งงานกับคนไทย เพราะว่าเขาโตที่นี่คือเขามาตอนเด็กก็จริงแต่เขาจะมาโตมาเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ มันก็กลายเป็นฝรั่งไปเลย เพราะว่าแม่เอมม่าไม่เคยเห็นเลยจ้ะเด้อที่กลับไปที่โตตอนนี้โตอยู่เนี่ยแล้วกลับไปมีแฟนไทยนอกจากว่าจะมาเกิดอยู่นี่2-3 ปีแล้วแม่พาย้ายไปอยู่เมืองไทยอันนั้นอาจจะมีกรณีแบบนั้นอาจจะมีผัวคนไทยเมียคนไทยนะจ๊ะพี่น้องเนาะไปโน่นแต่ว่ากรณีที่แบบว่าติดตามพ่อแม่มาแล้วมาติดตามมาตอนที่ตัวเองกำลังแบบจะเป็นวัยรุ่นน่ะแล้วก็มาเรียนตรงเนี้ยบางคนก็กลับไปแล้วก็ไม่มาอีกบางคนก็กลับไปแล้วมาแล้วก็กลับไปแต่งงานกับคนไทยนี่แหละกรณีนี้มันก็มีพี่น้องเว้าไปหลายก็สิสับสนวุ่นวายกันโอ้ยคันคันคันแล้วจ้ะพี่น้องกะมาเว้ากันฟังเนาะจ้ะเนาะว่าบางคนอยู่เมืองไทยเขาก็ไม่รู้เนาะว่าต่างประเทศนี่ลูกตามแม่ไปหรือว่าอะไรยังไง มันมีเรื่องหลายที่สิเว้าพี่น้อง แต่ว่ามันกะ เวลาถ้าเราทำคลิปเนี่ยนะเว้าหลายสิมันก็เมื่อยแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันแหบคอแหบแหม นั่นแหละจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละคลิปหน้าจังมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่เนาะสิไปร้านค้าซะก่อนเพราะว่ามื้อนี้เด็กน้อยสิมาเล่นนำเด็กน้อยสิมาเล่นหิมะนำขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณบางคนที่แบบเข้ามาดูแต่ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆ อ้าว ฉันก็ลืมว่ามันอันนี้ได้เนาะ เอ้ย เห็นบ่ เนี่ย ที่นั่งเล่นมะลิน้อยเนี่ย ตอนนั้นแม่เอมม่าก็มาเฮ็ดอันคอนเทนต์อยู่นี่นะ กับอันผีมาลา <laughs> เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยกับผีมาลา โอ้ย เว้าก็คิดฮอดผีมาลาพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหากัน ผีมาลาก็จะกลับเมืองไทยหน้าร้อน แม่เอมม่าก็จะกลับเมืองไทยหน้าร้อน ไม่ได้มาหากันหรอกเด้อ คิดฮอดลาวอยู่ บ๊ายบาย